วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แรม สิบสี่ ค่ำเดือนสี่ ปีระกา เดี๋ยวเราฟังธรรมกันต่อ ก็ช่วงนี้ก็มีพระมาปฏิบัติจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ที่กรุงเทพ ท่านเจ้าคุณ สมเด็จพระธีรญาณได้ส่งมา ปฏิบัติตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ก็อยู่ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ลงปาฏิโมกข์เสร็จในช่วง เก้าโมง ถึง สิบโมง ก็จะเดินทางต่อไปอุบล ก็จะถวายเป็นข้าวกล่อง ให้ฉันบนรถกัน เวลาที่เราได้ ปฏิบัติโยมสังเกตไหม ก็ว่าสังเกตก็คือ สภาวะจิต และก็สภาวะธรรมเนี่ยมีความเจริญขึ้นไหมกุศลที่ยังไม่เคยเกิดเกิด ขึ้นไหม มีอะไรงอกเงยขึ้นมา หรือเจริญขึ้น ถ้าไม่มีอะไรเจริญงอกเงยขึ้นมาก็ต้องบอกว่าโยม ปฏิบัติแบบย่อหย่อน จิตไม่สำรวม ธรรมจึงไม่รุดหน้า สติ เราไม่กำหนดรู้ ก็เกิดการเผลอเลอแล้วก็ย่อหย่อนลง จึงมรรคผลเนี่ย ไม่เกิดขึ้น อินทรีย์ภาระก็ไม่แก่ขึ้น มีแต่เราแก่ลง นี่มันเสียนะ อินทรีย์ภาระไม่แก่ขึ้นแต่เรานี่แก่ลงนี่ ฟังดูเหมือนจะตายก่อนสำเร็จนะเนี่ย นะ เออ ทำยังไงโยม เราต้องปิดอบายให้ได้ก่อนนะใครจะตายอาตมาไม่ห้าม แต่ว่าถามว่าอบายภูมิเนี่ย ปิดหรือยัง ปิดหรือยัง ถ้าอบายภูมิยังปิดไม่ได้ ก็ต้องบอกว่าอย่าตาย สั่งห้ามเลยว่าห้ามตาย ทำไมโยมเอ้ย ตายไปเป็นผีอ่ะมันดีตรงไหน ใช่ไหม เออ ตายไปเป็นสัตว์นรก มันเจริญตรงไหนตายไปเป็นเปรตเนี่ยมัน ทรมาน นะ งั้นก็ไม่ต้องตาย นะก็อย่าตาย ใครรู้ว่าตกนรกแล้วต้องตายเนี่ยโอ้ดิ้นรนพล่านเลยละก่อนตาย เพราะ จิตนั้นมันรู้ว่าทางนี้ มันไม่ใช่ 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 แล้วทำยังไงให้ใช่โยม ศีล รักษาจริงไหม สมาธิองค์ฌานเนี่ย เราปฏิบัติแล้วจิตเราตั้งได้หรือยัง ถ้าจิตตั้งได้ใจสงบ เมื่อฌานเกิดเมตตาเนี่ยก็จะหล่อเลี้ยงจิตเราด้วยนะ เพราะมีปิติสุข หรือจิตที่สงบหรือจิตที่วาง วางเฉยแต่ไม่ใช่เพิกเฉยนะ ให้ตีความให้เข้าใจถ้าเพิกเฉยเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ เห็นแก่ตัวไม่ทำอะไรกินแรงคนอื่น ไม่ขนขวายกิจการงานทั้งหมดนั่นเขาเรียกว่าเพิกเฉย ไม่ใช่วางเฉย วางเฉยคือจิตเรา ไม่ไปยินดี โลกใบนี้ มากเกินไป ไม่ได้ไปยินร้ายโลกนี้มากเกินไป พอเข้าใจก็จิตก็วางลง ไม่อย่างนั้นเราก็แบกโลกต่อไปอีก ก็ไม่รู้จะแบกไปทำอะไร สิบปียี่สิบปีแบกมามันก็หนักสามสิบปียังแบกบอกไหวก็แบกไป สุดท้ายก็ต้องสารภาพว่าไม่ไหวจะแบกไปนานถึงไหนสุดท้ายก็ต้องวาง ในชาติหนึ่งภพใดก็ต้องวาง ไอ้ที่ไม่วางคือเรายังหลงอยู่ยังติดอยู่ยังยึดอยู่ เหตุผลก็คือตัวกูนั่นแหละ ของกูนั่นแหละ ถ้าไม่ใช่ตัวกูของกูก็ไม่ต้องไปหลงมัน ชัดไหม ชัดเนาะ เออ อาตมาก็บอกไงว่าพระอริยะ ท่านจับต้องสิ่งไหนใจไม่เป็นสิ่งนั้น แต่ปุถุชนไปจับต้องสิ่งใดใจติดยึดอยู่กับสิ่งนั้น มันชัดนะ ถึงว่าจิตมันไม่เหมือนกันตรงนี้เองของเราพอจับอะไรก็โอ้โหทึกทักเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาอัตตา มันเยอะ แต่พระอริยะไม่จับด้วยอัตตาตัวตน จับแล้วก็วาง จับแล้วก็ท่านก็วาง ก็มีหน้าที่ก็ทำไปเหมือนพระพุทธองค์ มีหน้าที่เยอะ ทำหน้าที่เผยแผ่ธรรม ประกาศธรรมแสดงธรรม แต่ไม่เห็นต้องแบกโลกนี้เลย เพราะไม่เอากิเลสตัณหามาปรุงแต่ง ไม่เอาโลภโกรธหลงเข้ามา ใส่ใจตรงนั้น ก็เลยใจไม่มี ในสิ่งนั้น มองอยู่ ก็ได้เห็น ก็สักว่าเห็น ไม่ได้ไปหลงว่าสวยหรือไม่สวย มองว่าประโยชน์มีก็ใช้ไม่มีก็ไม่ต้องไปทำไปใช้มัน แล้วก็วาง จบ แค่การปฏิบัติ มันไม่ซับซ้อนอะไรนะ ถ้าเรา ปฏิบัติ กำหนดจิตให้เป็นเนี่ย มันต้องคอยประคองจิตอยู่ตลอด คอยรู้จิตอยู่ตลอด และกำหนดให้ดี พอเรารู้เสร็จ สิ่งนี้ ไม่ควรเสพ สิ่งนี้ควรเสพสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำ เราก็แยกได้เลยว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เหมือนความคิด ความคิดที่ใช้ไม่ได้ก็ต้องวาง หรือละทิ้งมันไป ไม่ใช่ว่าความคิดทุกอย่างใช้ได้นะ ความคิดบางเรื่องบางอย่างใช้ไม่ได้ ก็หยุดมันซะ อย่าตะแบงอีก หรือคำพูดบางคำพูดไปมันฆ่าตัวเอง ก็อย่าพูด ไม่พูดก็ไม่มีใครว่าอะไร พูดไป มันไม่ได้อะไรพูดทำไม จึงใช้ว่าคะนองปาก ไม่ได้ มันเป็นเพศภัย โอตภัย ไม่ได้ ก็เอาสตินั่นแหละ ข่มไว้ สงบไว้ และไม่ต้องพูด ถ้าจะให้สะใจนี่โอ้ยมันเท่าไหร่ก็ไม่พอโลกชีวิตแค่นี้ พอเถอะ ถูกหลอก กิเลสมันหลอก ไอ้ที่บอกสะใจสะใจกิเลสหลอกเราทั้งนั้นเลย จริงๆและทำลงไปแล้วเป็นยังไง แต่คำว่าสะใจ ไม่รู้เวรกรรมเท่าไหร่บาปกรรมเท่าไหร่ความชั่วเท่าไหร่อกุศลเกิดเท่าไหร่ คำว่าสะใจเนี่ยนะ บางคนบอกตายก็ยอมโอ้โหพูดโง่ๆมันไม่ใช่ชีวิตได้มาง่ายๆกว่าจะพ่อแม่เลี้ยงเรามาโต พูดชุยๆใช่ไหม ไม่เอา จะพูดด้วยอารมณ์อย่างนี้ไม่เอา แสดงว่าจิตของเรา มันปรุงแต่งจนมากควบคุมไม่อยู่ส่งผ่านวาจาออกมาเป็นกิริยาแสดงเป็นท่าทางแล้วก็กระทำออกมาโอ้โห มันหลายชั้นนะถ้าพูดไปแล้ว เราปล่อยมันหลุดมาได้ยังไงไอ้ซาตานตัวนี้ไอ้ผีตัวนี้ไอ้เปรตตัวนี้ไอ้สัตว์ตัวนี้ปล่อยให้มันหลุดออกมาจากใจเราที่เราสร้างมันขึ้นมาเนี่ย เราเป็นคนสร้างเปรตขึ้นมาในใจ หลุดออกมาได้ดูสิ แต่มาพูดผิดไหม เราสร้างเปรตขึ้นมาในใจ เราสร้างสัตว์เดรัจฉานเกิดในจิตเราขึ้นมา เราอยู่ในภูมิไหนอะ มนุษย์ ก็ท่องว่ามนุษย์มนุษย์มนุษย์ท่องไปท่องมาออกเป็นมนุษย์อ้าวมนุษย์ เสียงชักยาว มนุษย์ไอ้นี่บอกมนุษย์อ้าว เฮ้ย มนุษย์ ใช่ไหม มนุษย์ ไม่ใช่หมานุษย์ ออกเสียงสั้นๆว่ามนุษย์ รวบเสียงเร็วๆหน่อยมนุษย์ ไอ้นี่หมานุษย์ มันทำอะไรหางงอกขึ้นมา จับดูว่าพวกเรามีหางงอกอะไรอย่างโยมลองจับดูนะ บางคนเขางอกเอ้าโง่ขึ้นไปอีก บางคนก็บอกสวมเขาก็ไม่รู้ไปสวมยังไงไม่หลุดได้ไง หางงอก หรือโง่ เราไปสร้าง จิตขึ้นมา ไปสร้างมันขึ้นมาเป็นอสูรร้าย เป็นยักษ์เป็นมาร เป็นซาตาน แล้วก็ปล่อยมัน ทำไม่ไม่เอาทำ ปราบมาร ไม่เอาทำรักษาจิต หลุดมาแล้วก็ยังมีศีลช่วยอีกชั้นนอกนะ ด้วยกายวาจาหลุดอีกโอ้โหกี่ชั้นเนี่ย มันไม่ใช่ ง่ายๆนะ นี่มันหลุดออกมาตั้งแต่ชั้นใน จนถึงชั้นนอก อากัปกิริยาท่าทางก็ยัง คิดว่ามันก็ แสดงออกมาก็เห็นแล้วนะ ทีนี้มันมากกว่านั้นคือมันสิงร่างเลยทีนี้สิงร่างให้ทำเลย เป็นร่างทรงแห่งความชั่ว เอาร่างทรงเรามีร่างทรงแบบดีก็มีชั่วก็มีเนี่ยเราเรา ถูก ทรงด้วยความชั่ว ควบคุมตัวเองไม่ได้ พอทำลงไปเสร็จ พอของลงเสร็จเป็นไงคดีเพียบ ดีไม่ดีฆ่ากันตายไปแล้ว หรือทำผิดกฎหมายไปแล้วทำผิดศีลธรรมไปแล้ว ทีนี้ก็มาเศร้าหมองกัน มารับบาปรับเวรรับกรรมกัน ก็ต้องถามว่า ทำได้ไงอ่ะ เราจะรู้สึกใช่ไหมเวลาผ่านมาเรายังรู้สึกถาม ทำไปได้ยังไงอ่ะ อนุก็บอกไม่รู้ กูควบคุมมันไม่ได้อ้าวร่างทรงควบคุมไม่ได้ โยมจะเป็นร่างทรงปล่อยสติ ตามความรู้สึกอยากจะพูดอะไรก็พูดออกมาเนี่ยนะ อยากจะทำอะไรก็ทำโดยไม่ต้องมีสติสัมปชัญญะตัวเองแล้วแต่มันจะเกิดในจิตเราความรู้สึกอะไรก็ระบายมันออกมา ผิด เป็นความผิด จนถึงผิดอย่างมหันต์ ไม่ได้ บ้านยังมีประตู มีหน้าต่าง ที่ทางก็ยังมีคนดูแล ชีวิตของเรา ไม่มีธรรมคุ้มครองเลยหรือ ไม่มีสติไม่มีปัญญาคอยรักษา ชีวิตหรือ งั้นก็ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ ทำให้มันใช่นะ ไม่อย่างนั้น อาตมาบอกอย่าตาย ถ้าตายแล้ว จบไม่สวย เพราะไม่มีสิ่งดีมารองรับ ก็แสดงว่าไปร้ายแน่ ถ้าคุณอยู่แบบร้ายๆคุณจะไปดียังไง กรรมมันซื่อสัตย์ไง เรายังโกหกได้ เดี๋ยวเข้าข้างสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้แต่กรรมมันไม่เข้าข้างใคร ท่านเป่าถึงหน้าดำเราตัดสินธรรมขึ้นมาแล้วแม่ ไปตรงแนวเลย ไม่มีน้องไม่มีพี่ไม่มีน้าไม่มีอาเลยโอ้กฎหมายผิดว่าไปตามผิด ตัดสินให้ผิดแล้วความผิดมาไม่ถึงเป่าไม่ยอมฟ้าลงโทษต่อกฎกรรม เราจะหนีกฎกรรมเหรอ คุณ ไม่ใหญ่กว่ากรรมแน่ ถ้าเราใหญ่กว่ากรรมเราเสกชีวิตเลยเนรมิตทุกอย่างตามที่เรามีความจำนงประสงค์อะไรให้เป็นดังนั้น บอกคนนี้บอกหยุดเลี้ยวขวา มันก็หยุดเลี้ยวขวานั่งมันก็นั่ง มันไม่ใช่อะเราสั่งไม่ได้ทั้งหมด ก็แค่ใจเราเองเรายังห้ามมันไม่ได้เลย มันจบตรงนี้แล้ว แล้วจะไปห้ามคนทั้งโลก ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ แต่โยมลองห้ามใจตัวเอง จบไหม มันยอมไหม มันเชื่อไหม มันสลายจริงๆไหม สั่งใจ บางคนนึกว่าข้าพเจ้าเป็นผู้บริหารข้าพเจ้าทำได้ทุกอย่าง คุณสั่งใจคุณยังไม่ได้เลย คุณเข้าใจผิดแล้ว แม้ใจคุณเองคุณยังสั่งไม่ได้ อำนาจ เป็นใหญ่มันก็ใช่แต่มันไม่ได้ถาวรชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจ เดี๋ยวคุณก็มารับสิ่งที่คุณสั่งไปทั้งหมดนั่นแหละ มันจะสะท้อนกลับมาเอง ไม่งั้นคนมีอำนาจก็อยู่เหนือกรรมดิ สุดท้าย คุกเข่าลง ขอโทษเขาขอขมาเขา ว่าที่ทำไปผิดไปแล้ว อโหสิยกโทษให้เถอะ มันไม่ง่ายมึง ทำเขาเสียขนาดนั้น ไม่ใช่ขอโทษคำเดียว แล้ว กรรมนั้นยุติ ดูองคุลิมาล ถูกอิฐหิน ไม้ ทุบตีหมดเท่าไหร่พระโมคคัลลา ถูกโจรตีกระดูกแตก ทั้งที่ใช้กรรมมาแล้วในนรก วิบากก็ใช้มาในชาติน้อยใหญ่ สำเร็จอรหันต์แล้วก็ยังต้องใช้อีก กรรมมันซื่อสัตย์ไง ไม่ได้มีใครกลั่นแกล้งนะท่านยอมรับท่านไม่ยอมรับท่านไม่รับก็ได้ท่านมีฤทธิ์ แต่ท่านเคารพธรรมเคารพกรรม นั่นท่านรู้จริงๆแล้วพวกเรายิ่งผู้ไม่รู้อีก ยังอวดดีโอ้โห ใส่ดีกรีเข้าไปอีก สามสิบห้าดีกรีบอกน้อยไปใส่ไปอีกแรงไปอีก ลงท้ายว่าคอนหยัดโอ้โห มีคอนหยัดเลยแหละ กึบ ทั้งตาทั้งคอทั้งสายทั้งปิดตาใส่ใส่ร้อนไปหมด มึงก็กินได้ เห็นไหมกินเข้าไป ไม่ใช่กินเพิ่มสตินะกินไปทำลาย สุขภาพร่างกาย กินไปทำไม มนุษย์ก็อ้างเหตุผลของตัวเองข้างๆคูๆเอาไป แต่สุดท้ายไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ใช่ก็คือใช่ เป็นไงทีนี้โยมลองห้ามใจตัวเองก่อน อย่างน้อย บาป สิ่งปรุงแต่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ร้อนใจมากเกิน หยุดมันบ้าง ไม่งั้นเราเผาตัวเองอยู่ยังไม่ตายก็เผาอยู่ทุกวันมีชีวิตอยู่ร้อยวันแต่อยู่ด้วยทุกข์เนี่ยสู้วันเดียว ที่ไม่ทุกข์ไม่ได้ งั้นเราก็มาลาออกจากทุกข์กันดีกว่าไหม ไม่ต้องเป็นลูกจ้างทุกข์แล้วเออมามาลาออกกันมาลงชื่อ ดีไหม โยมก็ ลาตัวเองนั่นแหละในจิตโยมนั่นแหละไม่ต้องไปลาคนอื่น อ้าวสมควรเวลาแล้วก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ อ้าวตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวันชันตุสัพพโร โค วินาศตุมัน สุขีทิงคายุโกภวสัพพิติโย วิวันชันตุสัม วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย ทีคายุโกภวสัพพิติโย วิวันจัน วินาศตุมันเตภวัตวันตรายโย สุขี ขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุน ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนานตยานุภาเวนรัตนาตยัต จัสสะตุงคโลคพยาเวราโสกา ตุจุปัตตวังอเนกาอันตรายาปิวินาศ อาเสสโตชยเสติทนังลาภังโสทิภาคยังสุขัง สิริอายุจวันโนจะโภคังวนติจยสวาสัตวา จะอายุจะเทวสิทธิภวันตุเตภวตุพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธ นุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง บเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเต